เคยได้ยินเรื่องเล่าของนักล่าเงาเสียงไหม ไม่ใช่รายการทีวีนะ แต่มันคือเรื่องจริง เรื่องของเสียงที่ถูกบันทึกไว้ในสถานที่ต่างๆ ที่เรามองข้ามไป Imagine คุณกำลังเดินเล่นในสวนสาธารณะเงียบๆ แต่รู้ไหมว่า เสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ เสียงนกร้อง เสียงกระซิบของคู่รักบนม่านนั่ง ล้วนถูกบันทึกไว้ในคลื่นความถี่ที่ซับซ้อน แล้วนักล่าเงาเสียงทำอะไร พวกเขาใช้เครื่องมือพิเศษที่เรียกว่าไฮเปอร์ไมโครโฟน อุปกรณ์ที่สามารถดึงเสียงที่แผ่วเบาที่สุดออกมาจากบรรยากาศรอบตัว เหมือนกำลังแกะรอยเสียงจากอดีต บางครั้งพวกเขาพบเสียงของการสนทนาที่หายไป เสียงเพลงที่เคยเปิดคลอเบาๆ หรือแม้แต่เสียงของสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว มันเหมือนกับการเดินทางข้ามเวลาผ่านเสียง เชื่อไหมว่า นักล่าเงาเสียงบางคนสามารถสร้างภาพของเหตุการณ์ในอดีตได้จากเสียงที่บันทึกได้ พวกเขาเปรียบเทียบเสียงต่างๆ วิเคราะห์ความถี่ และตีความสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ การค้นพบเสียงที่ไม่รู้จัก เสียงที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ เสียงที่เหมือนหลุดมาจากอีกมิติหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ทำให้นักล่าเงาเสียงหลงใหล และออกเดินทางไปตามล่าหาเสียงแปลกๆ เหล่านั้น แล้วคุณล่ะ เคยลองตั้งใจฟังเสียงรอบตัวบ้างไหม อาจจะมีเรื่องราวที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ในเสียงที่เรามองข้ามไปก็ได้ ลองฟังดูสิ แล้วคุณคิดว่าเสียงบอกอะไรเราได้บ้าง